ไปที่คอนบุรีกันบ้างกับกิจกรรมเราตัดแก่เพราะแคร์คุณปีที่สอง สร้างความมั่นใจให้กับผู้ที่บริโภคทุเรียนจากสวน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นายพีรวัฒน์ธีระวัฒนาในอำเภอคอนบุรีพร้อมด้วยนายอุทัยหนูวุ่นเกษตรอำเภอคอนบุรีแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่อำเภอคอนบุรีค่ะร่วมกันเปิดกิจกรรมส่งเสริมทุเรียนคอนบุรีภายใต้สโลแกนเราตัดแก่เพราะแคร์คุณปีที่สองโดยได้ใช้สถานที่สวนลุงคมของนายสังคมล้อมกระโทกอายุ ห้าสิบแปด ปีซึ่งอยู่ที่บ้านหนองมะค่าตำบลแชะอำเภอคอนบุรีเป็นสวนนำร่องในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ พร้อมกับได้แถลงข่าวการเตรียมความพร้อมเปิดตัวทุเรียนต้นน้ำมูลแอดคอนบุรีครั้งที่หนึ่งซึ่งจะจัดงานในวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้ที่สนามหน้าที่ว่าการอำเภอคอนบุรี สำหรับกิจกรรมสวนทุเรียนลุงคมเราตัดแก่เพราะแคร์คุณจัดเป็นปีที่สองแล้ว จัดขึ้นเพื่อที่จะเป็นการรณรงค์ให้ชาวสวนทุเรียนในอำเภอคอนบุรีให้ความสำคัญกับการเก็บเกี่ยวทุเรียนที่มีอายุแก่พร้อมตัดไม่ตัดทุเรียนอ่อนเพื่อคุณภาพของผลผลิตสร้างความน่าเชื่อถือให้กับผู้บริโภคที่สนใจทุเรียนคอนบุรีให้พวกเขาได้รับทุเรียนตัดแก่คุณภาพดีรสชาติอร่อยโดยมีสมาชิกชมรมผู้ปลูกทุเรียนที่มีความชำนาญการเป็นพิเศษมาดูแลในการตัดทุเรียนของสวนที่เข้าร่วมกิจกรรมนี้อย่างใกล้ชิด ซึ่งรสชาติของทุเรียนคอนบุรีนั้นมีคุณสมบัติที่สำคัญก็คือเปลือกของเขาจะบางค่ะเนื้อละเอียดกลิ่นไม่แรงและรสชาติดีค่ะ อีกหนึ่งกิจกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะก็คือการ จัดงานทุเรียนต้นน้ำมูลโคราชแอดคอนบุรีครั้งที่หนึ่งซึ่งจะจัดในวันที่ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้ที่หน้าที่ว่าการอำเภอคอนบุรีในงานก็จะมีกิจกรรมต่างๆอย่างเช่นการประกวดผลผลิตทุเรียนคอนบุรีการเสวนาทิศทางการพัฒนาทุเรียนคอนบุรีการประชุมวิชาการรวมไปถึงยังมีบุฟเฟ่ทุเรียนให้ได้ชิมกันด้วยแล้วก็ยังมีการแข่งขันปอกแกะและ รับประทานทุเรียนสองมือหนึ่งมีดกิจกรรมเยี่ยมชมสวนและจองทุเรียนเหมาต้นในราคาจองมัดจำต้นละ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเป้าหมายจองให้ได้ ห้าร้อยห้าสิบห้า ต้นตลอดจนการแสดงและจัดจำหน่ายสินค้าเกษตรจากอำเภอคอนบุรีอีกมากมายค่ะ ซึ่งปัจจุบันนั้นมีเกษตรกรในอำเภอคอนบุรีที่ปลูกทุเรียนกว่า สองร้อยสามสิบ รายพื้นที่ปลูกทุเรียนกว่า สามพัน ไร่สามารถให้ผลผลิตแล้ว หนึ่งพันแปดร้อย ไร่และคาดการณ์ว่าปีนี้จะมีผลผลิตมากกว่า เจ็ดร้อย ตันมูลค่ากว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท และขณะนี้ทางอำเภอคอนบุรีได้มีการจัดตั้งชมรมผู้ปลูกทุเรียนอำเภอคอนบุรี ในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า มีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มศักยภาพการผลิต ประโยชน์ด้านการตลาด และเป็นผลดีต่อเกษตรกร ภายใต้การสร้างมาตรฐานของผลผลิต เพื่อให้เกิดความยั่งยืนต่อไปในอนาคตค่ะ